สวัสดีครับ ผมจืดร้าน fusion car audio ที่จังหวัดตรังนะครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะครับ Ford Raptor 2022 ครับ เป็นตัวนี้เป็น gen ใหม่ล่าสุดเลยครับ คันแรกของจังหวัดตรังนะครับ สีดำครับ คันนี้ได้ทำการมาติดตั้งฟิล์มกันรอยนะครับ เบ้ามือจับ แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ Rollerlid ครับ เป็น roller ไฟฟ้านะครับ ปิดท้ายไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่ครับ กดสั่งงานด้วยรีโมทนะครับ นี่ครับ ครับ มีไฟด้วยครับ นี่ครับ ไฟส่องสว่างนะครับ สั่งปิดได้ด้วยรีโมทครับ นี่ครับ ล็อกครับ นี่ครับ งานติดตั้งสวยงามลงตัวมากเลยครับ Rollerlid ตัวนี้นะครับ เป็นตัวประกอบนอกนะครับ เป็นของนำเข้านะครับ ของบริษัท Hammer นะครับ ซึ่งเป็นโรงงานที่ผลิตชุดแต่งของ Ford โดยเฉพาะครับ นี่ครับ สวยงามครับ เข้ารูป เดี๋ยวเรามาดูภายในครับ ตัวนี้ Ford ตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยครับ